มาค่ะทุกคน นี่ไม่ใช่เรื่องราวของแค่ปลาสวยงาม หรือว่าแค่ปลากัดนะคะทุกคน นี่ก็คือความตั้งใจที่เราเริ่มมาจากศูนย์นะคะทุกคน กับความรู้เล็กๆน้อยๆที่เราได้มาจากช่างกิจนะคะ นี่ก็คือความตั้งใจของช่างกิจนะคะทุกคน อยากจะเลี้ยงปลากัด และก็มาต่อยอดเป็นธุรกิจเล็กๆนะคะ เราก็เริ่มจากการเสาะแสวงหาใบหูกวางนะคะ ที่เหมาะสมที่สุดนะคะ ต้องไปเก็บใบที่แห้งสนิทที่หล่นจากต้นนะคะทุกคน แล้วก็เอามาล้างทำความสะอาดแล้วก็ตากให้แห้งนะคะ เอามาปรับสภาพน้ำให้ปลากัดของเรานะคะทุกคน รวมทั้งเลือกภาชนะอย่างเช่นกะละมังนะคะทุกคนให้เหมาะ เราใช้ทั้งกล่องโฟม คุถังกะละมังนะคะทุกคน รวมทั้งท่อซีเมนต์ด้วยนะคะ และก็ใส่ใจทั้งอาหารแม้กระทั่งไรแดงหรืออาหารเม็ดที่เราเลือกสรรมานะคะทุกคน วันนี้ความพยายามความตั้งใจของเรานะคะ 2 เดือนแล้วค่ะทุกคน มาแบบเหมือนฝันเลยนะคะทุกคน ลูกปลาของเราเจริญเติบโตได้อย่างสมบูรณ์เกินคาดเลยค่ะ มีบางวันต้องตื่นมาทั้งกลางดึกนะคะทุกคน ต้องมาสังเกตการมีบางวันที่ต้องปรับเปลี่ยนน้ำอย่างระมัดระวัง มีความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นระหว่างทาง แต่ทุกครั้งที่เราล้มก็คือการเรียนรู้ ทุกหยดของความทุ่มเทก็คือการลงทุนในชีวิตเล็กๆเหล่านี้นะคะทุกคน และวันนี้ความพยายามนั้นได้ออกผลแล้วนะคะทุกคน ลูกปลากัดของเรานะคะ อายุครบ 2 เดือนนะคะ เจริญเติบโตอย่างสง่างามสีสันสวยงามนะคะ ยังเติบโตแล้วก็สวยงามได้อีกนะคะทุกคน จากความตั้งใจเล็กๆนะคะ ตอนนี้ก็ส่งต่อเป็นธุรกิจเล็กๆนะคะ เจ๊ปิ๋มกับช่างกิจก็มีแบ่งปันให้นะคะทุกคน ในราคาตัวละ 40 บาทนะคะ แล้วก็เราจะขาย 3 ตัวร้อยนะคะทุกคน สำหรับระบบออนไลน์นี่ก็คือขอพิจารณาก่อนนะคะ เพราะว่าเราไม่เคยทำระบบออนไลน์นะคะทุกคน แต่ยินดีที่จะส่งต่อนะคะ ส่งต่อความตั้งใจ ส่งต่อความสุขเล็กๆที่ได้ดูแลและเลี้ยงดูมาค่ะ น้องๆปลากัดเหล่านี้นะคะ ไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยงก็คือตัวแทนความมุ่งมั่นความสุขเล็กๆนะคะ ทุกตัวเราเลี้ยงด้วยความรักและความใส่ใจนะคะทุกคน หากคุณกำลังมองหาสมาชิกใหม่นะคะ ที่จะไปเติมเต็มให้มีชีวิตชีวานะคะทุกคน หากต้องการปลากัดคุณภาพดีๆนะคะ เจ๊ปิ๋มกับช่างกิจยินดีส่งต่อนะคะ ถ้าใครอยู่ใกล้นะคะทุกคน ก็สามารถที่จะ walk in มาร้านเจ๊ปิ๋มได้เลยนะคะสำหรับระบบออนไลน์ก็ขออนุญาตให้น้องๆได้โตเต็มที่ก่อนนะคะ ทุกคนขอไปศึกษาระบบหลังบ้านก่อนนะคะ ว่าเขาทำยังไงนะคะ ทุกคนมีส่งต่อความสุขเล็กๆแน่นอนค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศบ้านสวนริมน้ำเจ๊ปิ๋มช่างกิจนะคะ ที่น้องๆปลากัดของเราได้อยู่ในสภาพแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนคลิปนี้เจ๊ปิ๋มช่างกิจก็ขอส่งต่อความรู้สึกดีๆนะคะ ทุกคนแล้วก็ฝากติดตามปลากัด และก็คลิปของเราด้วยนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ดูจนจบนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ